ตอนที่ 1039 การปะทะกันของจักรพรรดิ ถังซานเองก็ไม่ได้กังวลอะไรแม้ว่ามังกรดุร้ายจะหายไปแต่เขาก็ยังมีวิธีอื่นในการจัดการกับมัน แต่ถ้าราชสำนักไม่อนุญาตให้เขาใช้มังกรดุร้าย เขาต้องอธิบายให้เขาฟังส่วนวิธีการตัดสินใจนั้นก็ให้จักรพรรดิแห่งเทียนยูเอ็มพายและอาณาจักรริเช่นเข้าเกม มีการสื่อสารระหว่างจักรพรรดิเทียนหยางกับตัวเขาเองในตอนนี้ และเขาจะไม่มีวันปล่อยให้ตัวเองต้องทนทุกข์ทรมานมากเกินไป ด้วยการก่อตั้งชัยชนะ2ครั้งแรก เขามีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้ารอบจากการแข่งขันรอบ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีในด้านของเซียวเหมย ดังนั้นตอนนี้ทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดี ในเวลานี้จักรพรรดิแห่งศาลบรรพบุรุษก็กำลังหารืออย่างเร่งด่วนเกี่ยวกับสถานการณ์ของเกมในขณะที่พวกเขากำลังพักสถานที่แข่งขัน ดูจากสถานการณ์ของเกมตอนนี้มันไม่ยุติธรรมเลย การรวมกันของจินเหมี่ยวหลิงและมังกรดุร้ายนั้นเทียบเท่ากับการซ้อนทับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสอง และคุณสมบัติระหว่างพวกเขาก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองบางอย่าง มันมีแข็งแกร่งขึ้นมันถึงระดับของเกณฑ์จักรพรรดิแล้ว มันไม่ยุติธรรมจริงๆกับผู้เล่นอื่นที่จะปล่อยให้พวกเขาแข่งขันกันแบบนี้ต่อไป คนที่พูดคือจักรพรรดิอสูรแมมมอธและจักรพรรดิปีศาจแหวกนภาก็พูดได้ไม่ง่ายนัก แต่เขาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขาไม่มีอะไรจะพูด ไม่ยุติธรรมจริงๆ หากยังทำแบบนี้ต่อไปนับประสาโรบินรอบชิงชนะเลิศเขาจะครองตำแหน่ง1ใน3ตำแหน่งอย่างแน่นอน ราชาปีศาจทมิฬซึ่งเป็นราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างลึกล้ำ แม้ว่าทางซานจะยังไม่ได้เล่นกับมังกรทรราชแต่เขาก็จะต่อสู้ในภายหลัง ถ้าเขาสามารถใช้ประโยชน์จากความจริงที่ว่าสามารถยกเลิกมังกรได้ในตอนนี้ เพื่อที่เขาจะใช้ไม่ได้ในภายหลัง บวกกับที่เขาเอาชนะจินอันกัวและลูฟูเหยาได้แล้ว มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับมังกรทรราชผู้เล่น ไม่อาจพูดได้ว่ากฎนั้นถูกกำหนดโดยศาลบรรพบุรุษมาก่อน จินเหมี่ยวลิงไม่ได้ละเมิดกฎทุกอย่างดำเนินการตามข้อกำหนดของศาลบรรพบุรุษ ตอนนี้เรามีเหตุผลอะไรให้เขาไม่ทำ ใช้มังกรดุร้ายงั้นหรือเราตัดสินใจนำมังกรดุร้ายเข้าประมูล การประชุมจะมีการประมูลแต่มันเป็นความตั้งใจของตระกูลมังกร เงินนั้นมาจากเจ้าด้วย จักรพรรดิสวรรค์กล่าวเบาๆ จักรพรรดิแห่งสวรรค์อารมณ์ไม่ดีในตอนนี้ ผู้เล่นที่เป็นตัวแทนของกลุ่มน้ำบริสุทธิ์แห่งดอกไม้มิงยิวเพิ่งแพ้เสี่ยวเหมย เมื่อเห็นว่าจักรพรรดิอสูรตัวใหญ่กำลังจะกำหนดเป้าหมายผู้เล่นที่ด้านข้างของเผ่าสัตว์ประหลาด เธอได้เสนอความคิดเห็นของเธอเองโดยปราศจากสัญญาณจากจักรพรรดิเทียนหยาง มาคุยกันเถอะทุกคน จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่ได้กล่าวอย่างชัดเจน แต่ส่งสัญญาณให้จักรพรรดิเท่านั้น ที่ชายเทียนหยางคุณคิดอย่างไร จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์พูดกับจักรพรรดิเทียนหยาง จักรพรรดิเทียนหยางแข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรริเช่นและความคิดเห็นของเขามีความสำคัญมากโดยธรรมชาติ จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวเบาๆว่า ฉันเห็นด้วยกับคำพูดของดียินกฎที่เราสร้างขึ้นจำเป็นต้องแก้ไขกฎตอนนี้หรือไม่เพื่อให้กฎนั้นใช้อย่างสมเหตุสมผลเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ หลังจากนั้นใครจะเชื่อในกฎที่กำหนดโดยศาลบรรพบุรุษทำไมจินเหมียวหลิงไม่สามารถครองบัลลังก์ของจักรพรรดิได้ อันที่จริงทุกคนควรรู้ว่าถ้าเขาสามารถเป็นจักรพรรดิและอยู่ในราชสำนักได้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับพวกเราทุกคนที่นี่ ฉันเกรงว่ามีเพียงบรรพบุรุษของต้นไม้ดั้งเดิมเท่านั้นที่สามารถเปรียบเทียบได้ เรามีหลักฐานที่พิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้เฒ่าคนแรกของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองที่มีมรดกบรรพบุรุษของต้นไม้ ไม่มีความกำกวมในสิ่งที่เขาพูดและการแสดงออกโดยตรงของเขาได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ หลังจากฟังคำพูดของจักรพรรดิเทียนหยางแล้วไม่มีจักรพรรดิคนใดในกลุ่มสัตว์ประหลาดพูดอะไรสักคำ ความหมายของเทียนหยางและดียินสามารถแสดงถึงความคิดเห็นของอาณาจักรริเช่นได้ ที่อมตะคุณคิดอย่างไร จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์หันไปถามจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายและถาม จักรพรรดิอสูรตายกล่าวอย่างเคร่งขรึม ตอนนี้ในฐานะผู้ตัดสินฉันรู้สึกลึกๆถึงการปะทะกันระหว่างทั้งสองฝ่าย ที่เทียนหยางพูดถูกจากมุมมองของกฎเราไม่สามารถป้องกันจินเหมียวหลินจากการเข้าร่วมการแข่งขันนี้ได้ อย่างไรก็ตามชีวิตของจินเหมียวหลินสถานการณ์ที่อาณาเขตและพลังทำลายล้างของมังกรดุร้ายเสริมซึ่งกันและกันนั้นอยู่เหนือความคาดหมายใดๆ การรวมกันของทั้งสองสามารถสร้างวงจรพิเศษซึ่งพลังแห่งชีวิตและการทำลายล้างเติบโตอย่างรวดเร็วในวัฏจักรของกันและกัน เกมไม่ควรจำกัดสิ่งที่พวกเขาสามารถแสดงได้ แต่สถานะดังกล่าวไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเขา เป็นการยากที่จะบอกว่าจะมีปัญหาใดๆเมื่อเวลาผ่านไปหรือไม่ส่งผลให้เกิดการกลายพันธุ์ที่ทำลายล้าง หลังจากทั้งหมดเหล่านี้สองการรวมกันของพลังงานแอตทริบิวต์เป็นเหมือนการเต้นรำบนปลายมีด มีความไม่แน่นอนอยู่ในนั้นเมื่อความไม่มั่นคงนี้ปะทุขึ้น ฉันกลัวว่าโล่ป้องกันของเราแม้แต่เราจักรพรรดิก็ไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของสนามแข่งขันครั้งนี้ การแข่งขันที่มีชนชั้นสูงจากทุกกลุ่มชาติพันธุ์เข้าร่วม หากมีสถานการณ์ดังกล่าวที่คุกคามผู้ชมไม่เพียงจินเหมียวหลินและมังกรดุร้ายเท่านั้นที่จะตาย แต่ยังอาจนำไปสู่สถานการณ์ที่ชีวิตพังทลาย อาจนำไปสู่สถานการณ์ที่ชีวิตพังทลาย ฉันคิดว่าควรจะมีข้อจำกัดบางอย่าง มิฉะนั้นเมื่ออันตรายเกิดขึ้นมันจะสายเกินไปแน่นอนเนื่องจากเราได้แก้ไขกฎเราจึงต้องให้ค่าตอบแทนแก่จินเหมียวหลินด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตาย จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กอดไม่ได้แต่ดวงตาของเขาเป็นประกายและแน่นอนว่าเจียงยังแก่และร้อนอยู่ การละเมิดกฎที่กำหนดโดยศาลบรรพบุรุษนั้นไม่สมเหตุสมผลจริงๆแม้ว่าจะมีจักรพรรดิมากมายในเผ่าสัตว์ประหลาดหากกฎถูกแตะต้องจักรพรรดิหลายคนก็ยังลังเลอยู่ อย่างไรก็ตามจักรพรรดิอสูรอันเดสผู้ยิ่งใหญ่ได้อธิบายเหตุผลขององค์การจำกัดจากอีกแง่มุมหนึ่งและมีพื้นที่สำหรับการสื่อสาร วิถีแห่งชีวิตและความตายเป็นการผสมผสานพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนความไม่แน่นอนของมันสามารถเห็นได้จากความบ้าคลั่งดั้งเดิมของมังกรดุร้ายเมื่อมังกรดุร้ายคลั่งไคล้และวิถีชีวิตและความตายไม่เป็นระเบียบและระเบิดจะมีสักกี่คนตายผู้ชม สิ่งที่พี่ชายอมตะพูดนั้นมีเหตุผลความปลอดภัยคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าว ข้าเห็นด้วยจักรพรรดิปีศาจแหวกนภากล่าวเบาๆราชาอสูรทมิฬกล่าวทันทีว่าข้าเห็นด้วยกับฝ่าบาทอมตะความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมาก ตกลงจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อมตะตามมาเขาสวมกางเกงคู่กับอมตะจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เสมอไม่ว่าจักรพรรดิอสูรอันเดสจะพูดอะไรแน่นอนว่าเขาต้องตามให้ทัน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นมุมปากกระตุกและเขาพูดในใจว่าคุณเห็นด้วยกับฉันนั่นแหละคือคนโปรดของลูกสาวคุณ ตกลงจักรพรรดิปีศาจแมมมอธกล่าวในบรรดาจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่คนเดียวที่ไม่ได้แสดงจุดยืนคือจักรพรรดิอสูรเสือขาวผู้ยิ่งใหญ่และนักบุญแห่งดาบ จิตสำนึกของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ดับไปในทันทีและเขาถามจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว ขอสงวนความเห็นจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวเบาๆ ผลประโยชน์ของจักรวรรดิเทียนยูนั้นเหมือนกันแม้ว่าเขาจะรู้ว่าจินเหมียวหลินคือทางซานแต่ในเวลานี้เขาไม่สามารถต่อต้านอย่างเปิดเผยได้มันชัดเจนเกินไปความสัมพันธ์ระหว่างเขากับจินเหมียวหลินกำลังจะถูกเปิดเผยทันที ฉันขอสงวนความเห็นของฉันด้วยเสียงของจักรพรรดิอสูรดาบเซียนก็ดังขึ้นเช่นกัน ในบรรดาจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง8 5คนเห็นด้วยและอีก2คนมีการจองแม้ว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์จะไม่แสดงเจตจำนงของเขาแต่ก็ชัดเจน จักรพรรดิเทียนหยางเงียบไปครู่หนึ่งและเขาไม่ได้คาดหวังว่าจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายจะค้นพบความก้าวหน้าจากความปลอดภัยของสถานที่ และสิ่งที่อีกฝ่ายพูดก็สมเหตุสมผลมากเช่นกันหากมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยก็จะมีปัญหาใหญ่ตามมาไม่จำเป็นต้องแข่งขันกันต่อไปสิ่งนี้ไม่สามารถยอมรับได้สำหรับทั้งสองฝ่าย พี่ชายจิ้งจอสวรรค์พี่ชายอมตะฉันอยากจะถามถ้าคุณไม่ปล่อยให้เขาใช้มังกรดุร้ายก็เท่ากับกำจัดเขาโดยตรงถ้าเขาไม่ละเมิดกฎแล้วจะให้ค่าตอบแทนอะไร จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวเบาๆแม้ว่าน้ำเสียงของเขาจะไม่ผันผวนแต่ความไม่พอใจในคำพูดของเขานั้นชัดเจนอยู่แล้ว ในเวลานี้แม้แต่จักรพรรดิปู่ถงที่ใกล้ชิดกับจักรพรรดิอสูรที่ไม่มีวันตายก็ไม่กล้าพูดอะไรเมื่อผลประโยชน์ของทั้งสองอาณาจักรชนกันพวกเขาต้องยืนเคียงข้างประเทศของตนไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ส่วนตัวอารมณ์มีผลต่อสิ่งนี้ บทที่ 1040 ค่าตอบแทนจักรพรรดิอสูรอมตะกล่าวอย่างเคร่งขรึมฉันคิดว่าฉันสามารถให้รางวัลพิเศษแก่เขา2 ครั้งในขณะที่เข้าร่วมในการโรบินรอบเขามีชัยชนะ2 ครั้งแล้วและการชนะอีก2 ครั้งเท่ากับ8 แต้ม เขายังมีอีก6 เกมในนี้กรณีเขาต้องการชนะอีกแค่1 หรือ 2 เกมเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่มีคุณสมบัติความเป็นไปได้นี้ค่อนข้างมากในขณะเดียวกันศาลบรรพบุรุษยังต้องคืนเงินให้เขา เขาสามารถถือเหรียญอเมทิสที่ใช้ในการประมูลของมังกรดุร้ายฉันไม่รู้คุณคิดยังไงกับพี่เทียนหยาง การคืนเงินและชดเชยสำหรับชัยชนะจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ได้คิดแผนนี้มานานแล้วและแม้แต่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ก็ยังยอมจำนน8 แต้มมีประโยชน์มากจริงๆแต่ต่อมาถ้าจินเหมียวหลิงไม่สามารถชนะเกมได้เขาก็ยังต่อกรอบแต่ตราบใดที่คุณชนะมากกว่า1 เกมคุณมีโอกาสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ จักรพรรดิเทียนหยางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดอย่างเคร่งขรึมตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองไม่เก่งในการต่อสู้มันเป็นที่รู้จักกันดีถ้ามังกรดุร้ายถูกกำจัดแม้ว่าเขาจะมี8 แต้มอยู่แล้วฉันคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ จักรพรรดิอสูรอันเดสกล่าวอย่างเคร่งขรึมแต่ถ้าคุณให้มากกว่านี้มันไม่ยุติธรรมกับผู้เล่นคนอื่นจริงๆในขั้นต้นผู้เล่นคนอื่นควรมีความคิดเห็นมากมายเกี่ยวกับกฎของศาลบรรพบุรุษในครั้งนี้ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่าเนื่องจากทุกคนมีความคิดเห็นของตนเองควรทำสิ่งนี้ดีกว่าเชิญผู้เฒ่าจินเหมียวหลิงมาและถามเขาว่าความคิดเห็นของเขาคืออะไรจากนั้นเราจะทำการตัดสินใจขั้นสุดท้าย ใช่จักรพรรดิปีศาจอมตะพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ใช่จักรพรรดิเทียนหยางก็เห็นด้วยในใจจินเหมียวหลิงเป็นเหมือนผีสิ่งที่เขาต้องการให้เขาพูดเอง ในไม่ช้าทางซานก็ถูกนำตัวไปที่บริเวณพักผ่อนของจักรพรรดิทุกพื้นที่พักผ่อนที่นี่เป็นเอกสิทธิ์ของจักรพรรดิทุกพระองค์เฉพาะเมื่อเขามาที่นี่เขาได้รับเชิญจากจักรพรรดิให้เข้าไปในห้องโถงบรรพบุรุษซึ่งมีจักรพรรดิมากมาย เมื่อรู้สึกถึงการจ้องมองของจักรพรรดิทางซานก็ทักทายด้วยความเคารพก่อนจินเหมียวหลิงได้เห็นความยิ่งใหญ่ของคุณแล้วฉันไม่รู้ว่าทำไมฝ่าบาทของพระองค์จึงขอให้ฉันมาที่นี่ ถามอย่างรู้เท่าทันหมายความว่าอย่างไรเขาอยู่นี่นั่นคือสิ่งที่เขาหมายถึงฉันแข่งขันตามกฎหาฉันทำไม จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่าเราทุกคนดูเกมของคุณในวันนี้สถานการณ์ของคุณค่อนข้างพิเศษก่อนอื่นศาลบรรพบุรุษตระหนักดีว่าคุณกำลังแข่งขันภายใต้กฎดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากความดุร้ายความพิเศษของมังกรราชสำนักเป็นกังวลเล็กน้อยและฉันต้องขอให้ผู้เฒ่าจินเข้าใจมากกว่านี้ในฐานะจักรพรรดิผู้รับผิดชอบศาลบรรพบุรุษน้ำเสียงของเขาอ่อนโยนที่สุด ถังซานกล่าวด้วยความเคารพฝ่าบาทโปรดชี้แจงให้กระจ่าง ราชาปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่าก่อนที่เจ้าจะเล่นกับมังกรดุร้ายในการแข่งขันเจ้าใช้พลังแห่งชีวิตและพลังแห่งการทำลายล้างเพื่อเสริมซึ่งกันและกันจึงแสดงพลังอันทรงพลังฝ่ายตรงข้ามแต่ในขณะเดียวกันชีวิตนี้ แรงยังทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงเมื่อควบคุมไม่ถูกวิธีก็มีโอกาสระเบิดซึ่งจะคุกคามผู้ชมทุกคนนี่คือสิ่งที่เรากังวล เราหวังว่าคุณจะติดตามมังกรทรราชไม่ได้อีกต่อไปในเกมเพื่อความปลอดภัยของเกมศาลบรรพบุรุษจะชดใช้ค่าเสียหายให้คุณ คุณคิดอย่างไร ถังซานอึ้งไปครู่หนึ่งเดิมทีเขาคิดว่าศาลบรรพบุรุษจะบังคับตัวเองไม่ให้ใช้มังกรทรราชในเกมอยู่แล้วจากนั้นจึงให้ค่าชดเชยแก่เขาแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าคู่ต่อสู้จะหาเหตุผลบางอย่างพูดเพื่อตัวเองมาก เขาไม่ตอบในทันทีแต่ก้มหน้าลงและมองลาออก จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่ได้กระตุ้นเขาแต่เพียงแค่จ้องมองเขาอย่างสงบ หลังจากนั้นไม่นานถังซานก็ถอนหายใจและพูดว่าถ้าศาลบรรพบุรุษไม่ต้องการให้ฉันสร้างความแตกต่างในการต่อสู้เพื่อจักรพรรดิทำไมฉันไม่เลิกเลย เมื่อได้ยินคำพูดของเขาจักรพรรดิเทียนหยางก็อดไม่ได้ที่จะจุดไฟการย้ายที่ดีคือการถอย แม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าเมืองแต่ต่อหน้าจักรพรรดิแห่งราชสำนักสถานะของเขานั้นไม่มีอะไรเลยหากเขาถูกกดดันอย่างหนักกับศาลบรรพบุรุษจะมีปัญหาเรื่องการดูหมิ่นจักรพรรดิและศาลบรรพบุรุษ จักรพรรดิทั้งหมดจะรังเกียจอย่างแน่นอนแต่ด้วยใบหน้าที่ไร้อำนาจของเขาเขายังแสดงความคับข้องใจที่จะปฏิบัติตามความหมายของศาลบรรพบุรุษ และเป็นการฉลาดมากที่จะเลือกถอนตัวเพื่อแสดงความไม่พอใจโดยตรงอย่างน้อยก็จะทำให้วิญญาณและสัตว์ประหลาดรู้สึกว่าพวกเขามีศัตรูเหมือนกันและปล่อยให้จักรพรรดิแห่งท้องฟ้ายืนเคียงข้างเขาท้ายที่สุดเขาเป็นเจ้าเมืองของอาณาจักรริชเชน จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์โบกมือและกล่าวว่าแน่นอนว่าเราไม่ได้หมายความอย่างนั้นการมีส่วนร่วมของปรมาจารย์จินในการแข่งขันได้ปรับปรุงการต่อสู้ของจักรพรรดิอย่างมากเราเพิ่งพูดคุยกันในตอนนี้เพื่อให้มั่นใจว่าท่านได้รับความเป็นธรรม เราจะชดเชยให้คุณด้วยคุณสามารถให้คะแนนพิเศษแก่คุณ2แต้มสำหรับการชนะได้โดยตรงหากผู้เฒ่าจินสามารถชนะเกมได้อีก1หรือ2เกมก็มีโอกาสมากที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ในเวลาเดียวกันค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคุณเมื่อคุณประมูลมังกรดุจะคืนเงินให้นี่ครับถ้าคุณมีความคิดใดๆของคุณเองคุณยังสามารถนำมันขึ้นมา ชนะ2ครั้งได้กี่คะแนนบวกเงินคืน สิ่งนี้สอดคล้องกับการคาดเดาก่อนหน้านี้ของทางซานเกี่ยวกับการชดเชยและการฟังความหมายของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เรายังสามารถเจรจาได้หรือไม่ ด้วยการชนะ2ครั้งเป็นไปไม่ได้โดยธรรมชาติที่จะรับประกันว่าคุณจะผ่านเข้ารอบการแข่งขัน ในกรณีนี้คุณต้องยุติธรรมกับผู้เล่นคนอื่น แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือซูอันยูราชามังกรผู้สดใส ได้สัญญากับตัวเองว่าเขาจะยอมแพ้ในเกมกับเขา ด้วยวิธีนี้คุณจะได้10แต้มโดยตรงหากคุณติด3อันดับแรกไม่มีปัญหา ยิ่งไปกว่านั้นโอกาสดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วคุณเป็นคนขอให้คิด ถังซานแสดงความลังเลบนพื้นผิวและตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นานจักรพรรดิอสูรแมมมอธอารมณ์เสียก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า ถ้าคุณมีเรื่องจะพูดก็พูดมาเกมข้างนอกกำลังจะเริ่มแล้วและเราไม่มีเวลามาเข้าใจคุณผิดแล้ว ถังซานเงยหน้าขึ้นมองไปทางจักรพรรดิเทียนหยางเมื่อเห็นเขาพยักหน้าให้กำลังใจถังซานกล่าวว่าฝ่าบาทจิ้งจอกสวรรค์งานเขียนของทุกคน การต่อสู้เพื่อครอบครองจักรพรรดิครั้งนี้เป็นการแข่งขัน เนื่องจากศาลบรรพบุรุษต้องการฉัน เพื่อไม่ใช้มังกรที่ดุร้ายฉันก็ทำตามได้แต่จุดประสงค์ของฉันครั้งนี้ไม่ใช่ของทุกคน การต่อสู้เพื่อครอบครองจักรพรรดิครั้งนี้เป็นการแข่งขัน เนื่องจากศาลบรรพบุรุษต้องการฉัน เพื่อไม่ใช้มังกรที่ดุร้ายฉันก็ทำตามได้แต่จุดประสงค์ของฉันครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อครอบครองจักรพรรดิและฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะสามารถครอบครองบัลลังก์ได้ ฉันมีจุดอ่อนสำหรับมันทำไมไม่ฉันเพิ่งออกจากเกมแบบนี้แต่โปรดให้ฝ่าบาทตัดสินใจแทนฉันและอนุญาตให้ฉันแต่งงานกับเจ้าของเมืองที่สวยงาม แล้วยังไงล่ะ นี่คือจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดของทางซานในการเข้าร่วมการต่อสู้เพื่อครอบครองจักรพรรดิแก้ไขความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเซียวเหมยอย่างสมบูรณ์ หากศาลบรรพบุรุษสามารถตกลงตามเงื่อนไขนี้ได้ ก็ไม่สำคัญว่าเขาจะไม่เข้าร่วมในเกมต่อต่อมาหรือไม่ส่วนเราจะรอจนกว่าจะมีการสะสมในอนาคต ไม่ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลเกือบโพล่งออกมา จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลช้ากว่าเขาเพียงก้าวเดียวและปากของเขาก็เปิดออกแล้ว การปฏิเสธอย่างกระทันหันของจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ทำให้จักรพรรดิองค์อื่นๆตกตะลึงชั่วขณะและมองไปยังพลังต่อสู้อันดับหนึ่งที่แท้จริงของจักรวรรดิเทียนยูโดยจิตใต้สำนึก จักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายก็ตระหนักว่าปฏิกิริยาของเขาค่อนข้างรุนแรง แต่เขาก็พูดตามปกติ สาเหตุขององค์การต่อสู้เพื่อครอบครองจักรพรรดิครั้งนี้คือการเกณฑ์ญาติ ถ้าแต่งงานกับเจ้าของเมืองที่สวยงามโดยตรงก็ไม่เท่ากับการประกาศ คุณต้องชนะใช่ไหมนี่มันเป็นไปไม่ได้โดยธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้นคุณไม่ใช่คนเดียวที่มีความสนใจในเจ้าเมืองเหมย ฉันสัญญากับคุณศาลบรรพบุรุษจะอธิบายให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆฟังว่าอย่างไร มีเหตุผล ถังซานเงียบอีกครั้งการแสดงออกบนใบหน้าของเขายิ่งเหงามากขึ้น จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เหลือบมองไปที่จักรพรรดิผู้ท้าทายวิญญาณมีความเข้าใจโดยปริยายระหว่างพวกเขา นี่ไม่ใช่สไตล์ของชายชราคนนี้ และการปฏิเสธโดยตรงก็หนักแน่นจนบรรยากาศในทุ่งก็แย่ในทันใด จักรพรรดิสวรรค์บนฝั่งของจักรวรรดิริเช่งทั้งหมดดูน่าเกลียดเล็กน้อยในเวลานี้ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มองไปที่ทังซานและกล่าวว่า ผู้เฒ่าจินฉันขอให้คุณเปลี่ยนเงื่อนไขศาลบรรพบุรุษจะพิจารณาอย่างรอบคอบ